เฮ้ยรูปนี้ใส่แคปชั่นอะไรดีนะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาเจ๋งๆกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ครูพี่แอนด้วยนะคะ เป็นกันใช่ไหมคะ จะโพสต์รูปใน Instagram ใน Facebook ที่ไรเนี่ย เราจะมีปัญหากับการหาแคปชั่นภาษาอังกฤษต้องไป search ในอินเทอร์เน็ตว่าแบบ แคปชั่นไหนดีมันยังไม่ซ้ำกับคนอื่น แล้วมันก็ดูเจ๋งที่สุดแล้วหาไม่เจอสักทีหนึ่งนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เพราะครูพี่แอนจะพูดถึง 9 โครงสร้างแกรมมาภาษาอังกฤษที่จะช่วยให้ทุกคนเอาไปเขียนแคปชั่นของตัวเองได้เป็นล้านแคปชั่นล้านแคปชั่นจริงๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โครงสร้างแรกที่ครูพี่แอนอยากจะนำเสนอก็คือ I could never get enough of แล้วก็ตามด้วยคำนามค่ะ ประโยคนี้แปลว่ามันอินมันฟินมากๆ ซึ่งไอ้ส่วนของคำนามนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยตามใจเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น I could never get enough of this place ยกตัวอย่างเช่นรูปที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะวิวสวยงามมากเลยจริงไหมคะ จะมองเห็น Marina Bay Sands ซึ่งนับว่าเป็น iconic landmarks ของสิงคโปร์เลยก็ว่าได้ ถัดมาทุกคนก็จะมองเห็น ArtScience Museum แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ Singapore Flyer รูปนี้เหมาะกับแคปชั่น I could never get enough of this view โอ้เห็นวิวแบบนี้บอกเลยว่าอยากอยู่ที่นี่ไปตลอด มันสวยมาก โครงสร้างที่ 2 คำนามแล้วตามด้วย a day keeps the doctor away นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นแคปชั่นนะที่มาจากสำนวน an apple a day keeps the doctor away ก็คือการที่คุณทานแอปเปิลทุกวันวันละลูกเนี่ย มันช่วยให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงนะ เช่นเดียวกันนะคะ เราลองเปลี่ยนจาก apple เป็นคำนามอื่นๆนะคะ ก็จะแปลว่าการได้อยู่กับไอ้คำนามเนี่ยทุกวันเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพร่างกายจิตใจของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ แคปชั่นเนี่ยเหมาะกับเวลาที่เราไปทานอาหารอร่อยๆ คืออาหารบางอย่างอาจจะไม่ได้แบบ healthy ถ้าเราทานเยอะเกินไปแต่สิ่งนี้วันละนิดจิตแจ่มใสมาถึงโครงสร้างที่ 3 กันค่ะ เอ้ย อันนี้ค่าคนโสดนิดนึง ใครที่แบบชอบลงรูปคู่ไปเที่ยวกับแฟนต้องมีแคปชั่นนี้ traveling with you is การได้ท่องเที่ยวไปกับเธอนั้นมันช่างอะไรก็เติมไปสิจ้ายกตัวอย่างเช่น traveling with you is all I want in life โอ้ อันนี้คือแบบโคตรโรแมนติกเลยนะคะ การได้เที่ยวกับเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันต้องการในชีวิต เดี๋ยวจะแชร์ spot ให้ดูนะคะว่ามี spot ไหนบ้างที่เหมาะมากกับการไปถ่ายรูปคู่ค่ะทุกคน ที่แรกเลยนะคะก็คือ Gardens by the Bay อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ถ้าเราไปแล้วเนี่ยเราไปถ่ายรูปตรงนี้ทุกคนก็จะรู้ทันทีว่าโอ้อยู่ Singapore ใช่ไหมล่ะพี่แอนบอกเลยว่ามันจะโรแมนติกมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนเขาจะมีการเล่นไฟเล่นสีเล่นแสงสวยมาก เห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวกับแฟนอีกรอบจังเลย แค่จินตนาการภาพก็แบบว่าฟินแล้วว่า โครงสร้างที่ 4 เลยค่ะ เป็นโครงสร้างแบบนี้ค่ะ คือ verb ตามด้วยคำว่า more แล้วก็ verb ตามด้วยคำว่า less นะคะ ก็จะแปลว่าทำสิ่งหนึ่งให้มากขึ้น และทำอีกสิ่งหนึ่งให้มันน้อยลงนะคะ อย่างเช่นแบบ travel more travel เป็น verb ใช่ไหมเที่ยวให้มากขึ้น worry less กังวลให้มันน้อยลงอะอะไรแบบนี้เห็นไหม worry ก็เป็น verb แปลว่ากังวลใช่ปะอะไรก็ได้นักเรียนจะเติม verb อะไรก็ได้ eat more worry less กินให้มากขึ้น กังวลให้มันน้อยลงอะเข้าถึงคำว่ากินแล้ว หลายหลายคนชอบถ่ายรูปอาหาร โอ้ยพี่แอนถ่ายรูปกับอาหารเนี่ย เราจะใส่แคปชั่นอะไรดีนะ นี่ไง eat more worry less ก็ได้ถึงว่ากินให้มากขึ้น worry ให้มันน้อยลง แคลอรี่ไม่ต้องไปนับมันเยอะ เดี๋ยวค่อยไปลดก็ได้น้ำหนักอ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องกินแล้วมันมีอยู่เมนูหนึ่งที่พี่แอนจำได้ไม่เคยลืมเลยตอนไปเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ก็คือ cereal prawn นั่นเอง มันคือกุ้งคลุกซีเรียลทอดทุกคน คือมันเป็นหนึ่งในอาหาร local นะคะ ที่เขาเรียกมันว่าชื่อชา เป็นชื่อที่เขาเรียกกัน คือตัวซีเรียลอ่ะมันจะแบบหอม แล้วมันก็จะกรอบกัดเข้าไปแล้วแบบมันจะมีเสียง แล้วผสมกับความหวานของกุ้งอ่ะ มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากเมนูนี้ต้องไปลอง เฮ้ยทุกคนมันมีอีกเมนูหนึ่งพี่แอนไปทานแล้วพี่แอนอะประทับใจมาก นั่นก็คือ kaya toast ค่ะ มันเป็นขนมปังปิ้งนะคะ ที่เอาไว้ทานกับแยมอะแยมชื่อ kaya รสชาติมันจะมีความแบบหอมมะพร้าวกรุ่นๆโอ้ยนี่สมมติว่าเราถ่ายรูปใช่ปะเออถ่ายรูปอาหารเงี้ยอะไรเงี้ยฮะเราก็แบบ eat more worry less ต่อไปค่ะ โครงสร้างที่ 5 กันเลยค่ะ ก็คือเลือกกิจกรรมที่เราชอบทำ2 3 4 5 อย่างอะไรก็ได้แล้วแต่แล้วก็จบด้วยคำว่า repeat repeat ก็คือทำซ้ำต่อไปทำวนไปจากยกตัวอย่างเช่นพี่แอนไปเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าปกติแล้วพี่แอนเป็นคนทำงานเยอะมาก แล้วก็ชอบเก็บเงิน พี่แอนก็อาจจะเขียนแคปชั่นว่า work travel save repeat work ทำงาน ไปเที่ยว เก็บเงิน repeat ทำวนไปจ้ะ หรือของบางคนถ่ายรูปคู่กับแฟนเนี่ยอย่างภาพเนี้ยทุกคนภาพเนี้ยเห็นปะด้านหลังก็จะเป็นวิวของ Singapore Flyer ใช่ไหมที่เราโชว์ให้ดูแล้วเป็น iconic landmark เลยก็อาจจะเขียนว่า love laugh travel repeat รักให้มากๆ หัวเราะให้เยอะๆ เที่ยวให้เยอะๆ แล้วก็ทำวนไปจ้ะแล้วจะไปเอาเงินจากไหน ถ้าใครนะคะไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วชอบแนว adventure ชอบไปกับเพื่อนไปกับครอบครัว พี่แอนแนะนำเลยว่าที่เนี่ยต้องไปนะเซนโทซามันจะเป็นแบบคล้ายๆกับสวนสนุกที่มี activities ให้เราได้ลองทำเยอะมากนะคะ คือหลายๆคนพอนึกถึงสิงคโปร์ก็จะไปนึกถึง Universal จริงป่ะหลายๆคนลืมนึกถึงเซนโทซาไปนะคะ ต้องไปจริงๆ ต่อไปนะคะเข้าสู่แคปชั่นที่ 6 กันแล้วค่ะ ก็คือ in the mood for อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะทำอะไร ถามว่าไอ้แคปชั่นนี้จะใช้ตอนไหนนะคะ ส่วนมากพี่แอนจะใช้เวลาที่ทานอาหาร ทานขนม ทานของหวานที่มันสวยๆ อะไรเงี้ยนะคะ เราก็ใส่แคปชั่นนี้ลงไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นสมมติเรากำลังทานไอศกรีมสวยๆ ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเขียนว่า in the mood for ice cream อยู่ใน mood ที่แบบไอศครีมต้องโดนฉันจัดแล้วแหละนะคะ โครงสร้างที่ 7 ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคการใช้คำเชื่อมนะคะ เพื่อเข้ามาเชื่อมให้ประโยคมันดูสละสลวย เพราะว่าพี่แอนสังเกตหลาย ๆ คนที่เขียนแคปชั่นภาษาอังกฤษแล้วแบบเขียนแค่ประโยคสั้น ๆ ตัน ๆ เกินไปอ่ะไม่มีคำเชื่อมเข้ามาใช้เลยเนี่ย มันทำให้อารมณ์ของภาพนั้นดู drop ลงเลยนะ อย่างคำเชื่อมภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างง่าย ๆ ก็ but or and however เหล่านี้เป็นคำที่เอามาใช้เชื่อมได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมติพี่แอนไปเที่ยวทะเล โอ้ผิวแทนแล้ว ว้าว ลงรูปอะไรสักหน่อยหนึ่งแล้วกันที่แบบฉันผิวแทน The tans will fade สีผิวของแทนๆนี่จะหายไป but the memories will stay forever แต่ความทรงจำที่ฉันได้มาเที่ยวสิงคโปร์จะอยู่ต่อไปไม่มีวันเลือนหาย อ่ะเปิดภาพประกอบเลยจ้านี่อย่างภาพนี้ที่โอลาบีชคลับที่สิงคโปร์เฮ้ยก็ทุกคนที่เนี่ยแบบหนุ่มสาวงานดีมากเมื่อเราถ่ายรูปวิวสวยๆ เราอาจจะเขียนว่า keep calm and travel on อย่างเช่นรูปนี้นะคะ รูปนี้คือแบบสวยมากเลยนะ เพราะว่ามันเห็นทุกสถานที่ท่องเที่ยวของสิงคโปร์เลยที่เป็น signature นะไม่ว่าจะเป็น Marina Bay Sands หรือว่าGardens by the Bay นะคะ เห็นหมดเลยเห็นนะเออตรงเนี้ยมุมเนี้ยสวยมากแคปชั่นที่ 8 แล้วค่ะ They say do what makes you happy so I ตึ๊ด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 เนี่ยนะเขาว่ากันว่าให้เราทำในสิ่งที่เรารัก เพราะฉะนั้นฉันก็เลยเลือกที่จะทำอะไรก็ว่าไปค่ะ ก็ตามด้วยกริยาที่เราอยากจะทำเลย ยกตัวอย่างเช่น They say do what makes you happy so I go on vacation เขาบอกว่าให้ทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข ฉันก็เลยเลือกที่จะไปท่องเที่ยวสวยๆ ไปพักร้อน อย่างเช่นพี่แอนไปอยู่ที่ airport ของสิงคโปร์หรือว่าถือแบบ boarding pass ถือ passport กำลังจะไปเที่ยวไปเดินทางอย่างเงี้ยใช่ปะพี่แอนก็อาจจะโพสต์รูป passport หรือโพสต์รูปที่ยืนอยู่ที่ airport อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เวลาเราโพสต์รูปที่สนามบินเราก็ชอบบอกว่า I'm ready okay I'm here let's go อะไรเงี้ยใช่ไหม They say do what makes you happy so I bought a ticket to Singapore สิงคโปร์ airport เขาสวยมาก เออ ก็ลองถ่ายภาพสวยๆ แล้วก็ใช้แคปชั่นพี่แอนไปเลยจ้า ปังเวอร์ และอันสุดท้ายค่ะ อันที่ 9 นี่คือปังสุดแล้วนะคะ เหมาะมากๆกับคนที่เชื่อว่าเงินซื้อความสุขได้นะคะ นั่นก็คือ you can't buy happiness but you can buy ตึ๊ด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 แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราซื้อไงแบบ เออเขาบอกว่าเราไม่สามารถใช้เงินในการซื้อความสุขได้ แต่ว่าเงินสามารถซื้ออะไรได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติพี่แอนถือตั๋วบินไปสิงคโปร์แบบไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเนาะ you can't buy happiness เขาว่ากันว่าเราหาซื้อความสุขไม่ได้ เราซื้อความสุขไม่ได้ but you can buy tickets to Singapore แต่คุณสามารถซื้อตั๋วบินไปเที่ยวสิงคโปร์ได้สวยๆชิคๆมาถึงช่วงตอบคำถามกับครูพี่แอนแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวครูพี่แอนจะมีรางวัลสุดพิเศษมาเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่ตอบคำถามได้ถูกใจครูพี่แอนมากที่สุดเลยค่ะ ทุกคนเห็นรูปนี้นะคะ เป็นวิวที่สวยงามมากๆในประเทศสิงคโปร์นะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปนี้นะ แล้วเรากำลังจะลงรูปใน Instagram ของเรา เราจะเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรที่ดูชิคไม่ซ้ำใครลองตอบกันไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ เดี๋ยวครูพี่แอนมีรางวัลให้ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่า9โครงสร้างแกรมมาที่ครูพี่แอนสอนไปจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ครูพี่แอนกันด้วยนะ บ๊ายบาย